สวัสดีครับ วันนี้ผมสมบูรณ์หนูนวลคุณสุรินทร์เหล่าพัทรเกษมนายกหมึกรองนายกคณะ อองค์การบริหารส่วนตำบล ปากคลองวันนี้ มาดูสะพานนะครับ มาดูความสำเร็จ ของพื้นที่การสร้างสะพาน อเนกประสงค์เพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งใช้งบประมาณทั้งหมดหกสิบ ยี่สิบสอง ล้านเศษนะครับโดย กระทรวงคมนาคม กรมเจ้าท่านะครับเป็นเจ้าภาพในการ จัดสร้าง วันนี้ก็มาดู ความก้าวหน้าก็สรุปว่า แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องจากเมื่อวัน ที่สาม สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ครั้งนั้นเนี่ยกรรมาธิการสมาชิกวุฒิสภานะครับได้มาตรวจเยี่ยมพื้นที่ เยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ตำบลปากคลองนะครับ แล้วก็ได้มีข้อเสนอความลำบากของ ประมงพื้นบ้าน นะครับในการใช้สะพานท่าเทียบเรือในพื้นที่ตำบลปากคลองเหล่านี้ครับซึ่ง สะพานสั้นและก็ชำรุดนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ มันเป็นสั้นแล้ว สะพานที่สร้างใหม่สั้นสะพานที่เก่าก็ชำรุดไม่สามารถใช้งานได้ก็เลยมีการเสนอขอการสร้างสะพาน ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เลยมีการสร้างเมื่อปี ปีงบประมาณนี้ครับแล้วก็แล้วเสร็จแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ดูแล้วครับสวยงามมากครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรองรับ นะครับ การท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลปากคลองที่จะไป เกาะเตียบจะไปเกาะยอจะไปดูหรือจะไปกิน นั่งห้อยขากินปูนะครับที่ในพื้นที่เกาะยอซึ่งจากนี้ไป เกาะยอก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีแต่ถ้าเรานั่งเรือจากเกาะเตียบมาก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับแต่ขับรถ ยาวไปถึงนู้นเลยครับ ไป แถวเนินทรายไปแถว อะไรครับพื้นที่การท่องเที่ยวตรงนั้นตรงนั้นครับไปดู พื้นที่ โครงการพระราชดำริอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากจะเรียนว่าตรงนี้สวยงามมากครับแล้วเสร็จแล้วสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็แต่ยังไม่เปิดได้ใช้นะครับแต่ว่าแล้วเสร็จแล้วนะครับรอกรรมการตรวจรับ ผมขออนุญาตถามนายกหมึกนิดครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็
ในฐานะคนพื้นที่
ครับ ในฐานะเป็นอดีตนะครับ <laughs> เป็นนายกครับเมื่อก่อนก็อยู่กับท่านรอง ก็ มีความตั้งใจจะทำอยู่ครับแต่งบประมาณเราก็มีน้อยก็ทำได้แค่นั้นครับแต่นี่ก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมาธิการครับที่ว่า ได้ เห็นความสำคัญครับตรงนี้เป็นจุด จัดงานครับชักพระแข่งเรือ ทุกๆปีครับก็จะจัดเป็นพิธีตรงนี้ เมื่อก่อนก็สะพานเก่า อันนี้ก็มีทั้งศาลามีทั้งสะพานผมก็ส่วนหนึ่งแหละครับกับงานประเพณีชักพระแข่งเรือ และคนที่ไปดูดำน้ำดูปะการังก็ร้านเป็ดร้านไก่ครับตรงนู้นครับก็ก็มองเห็นอยู่นู้นครับ ก็ก็ใกล้ครับก็ ก็ขอขอบคุณครับทั้งผู้ร่วมงานและก็ทั้งผู้ผลักดันครับ ครับ
ครับคราวนั้นเมื่อเมื่อเมื่อเดือนสิงหาหกสามนะครับพลตรีกลชัย สุวรรณบูรณ์นะครับได้ได้นำทีมนะครับต้องขอขอบคุณท่านนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ขอบคุณชาวบ้านประชาชนทั่วไปที่ที่ ที่จ่ายภาษีนะครับได้ มาสร้างตรงนี้นะครับท่านรองนายกมีอะไรที่จะฝากไหมครับ
ครับ ผมนายนพวงศ์แซ่หลี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากคลอง ครับ มีความยินดีมากครับที่ว่าสะพานได้เกิดมาในตำบล ในหมู่บ้าน เพื่อที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ครับได้นำ ผู้คนได้มาท่องเที่ยวจะเป็นไป ร้านเป็ดร้านไก่ครับกินปูห้อยขาก็จะมีความสะดวกยิ่งขึ้นนะครับในอนาคตผมก็จะ ดำเนินการเพื่อต่อยอด ให้ ทำให้ดีที่สุดครับ ในความภาคภูมิใจที่ได้มาครับ
ครับก็ อยากจะเรียนเพิ่มเติมนิดครับว่า ความสวยงามของสะพานตรงนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับก็ยังมีภาพรวมวัตถุโบราณชำรุดนะครับก็คิดว่าจะ หาวิธีที่จะไป หางบประมาณที่จะทุบทิ้งนะครับในส่วนสะพานเก่าตรงนี้ได้ยังไง ประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่สองครับ ที่เราเห็นไปไกลๆตรงนั้นนะครับมันเป็นเขาเรียกตลาดเลใช่ไหมครับตลาดเลก็มีเนื้อที่นิดเดียวครับ ทำอย่างไรตรงนี้ผมได้หารือกับกรมโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดชุมพรนะครับและหารือกับกรมเจ้าท่าว่าถ้าเราจะทำเขื่อน กั้นตลิ่งพังนะครับ เนื่องจากในจุดที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ เวลาน้ำแห้งเนี่ยเรือเนี่ยเข้าออกไม่ได้ต้องจอดเรือไกลๆแล้วก็เดิน แล้วก็ขน อะไรครับอาหารขนหูก็กุ้งหอยปูปลานะครับโดยโดยใช้รถเข็นลงไปในน้ำนะครับแล้วก็เข็นขึ้นจะลำบากมากตรงนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยรอนะครับฝาก ทางท้องถิ่นด้วย รอว่า เห็นชอบชาวบ้านจะเห็นชอบให้สร้างหรือไม่นะครับก็ลองลองไปคิดลองไปคุยกันดูนะครับเพราะวันนั้นผมได้พา เจ้าหน้าที่ของกรม โยธานะครับและผังเมืองมาดูรายละเอียดแล้ว ก็สามารถสร้างได้ผมหารือกับกรมเจ้าท่าแล้วก็ไม่ขัดข้อง อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ที่ ความเห็นชอบของชาวบ้านนะครับต้องทำประชาคมดูว่า จะให้ทำหรือไม่ทำถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อย่างไรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้เจริญแน่นอนครับมีตลาดเลเกิดขึ้นอะไรต่างๆเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สามารถ รองรับนักท่องเที่ยวและหารายได้กับ ชาวบ้านในพื้นที่ได้นะครับต้องขออนุญาตขอบคุณครับและขอบคุณสำคัญที่สุดขอบคุณคณะกรรมาธิการซึ่ง พลตรีกลชัยได้ พามาเยี่ยมในคราวนั้นนะครับขอบคุณ พี่น้องในพื้นที่ปากคลองที่ได้ดูแลนะครับให้ความสะดวกในการสร้างสะพานตรงแล้วเสร็จนะครับ ก็ขออนุญาต ลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ